นี้นะครับเราก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Veres กันนะครับแล้วก็จะมาสอนเล่นแล้วก็แนะนำไอเทมนะครับนี่ครับ skin นี้ผมได้มาถูกมากนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบปองนะ ก็คือใช้สูตรสุ่มนะฮะไปดูได้นะครับคลิป skin นี้ก็มีเอฟเฟกต์นะครับแต่ว่าไม่มีท่าวาร์ปฮะ มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะใช้เป็นเซตไอเทมเจาะเกาะนะครับเจาะเกาะ ข้างบนนะครับเราเจอกับโบบารอนนะครับบอกเลยว่าสบายนะครับเซตนี้ อ้าวจะวัดเดี๋ยวจะลองเชิงนะครับมาดิ ทันแน่อย่าหนีนะครับอย่าหนีพอฮะ ดึงกระชากมา stun หนึ่งทีครับ ถึงกับ flick อ่ะ ใจเย็นรอรอรอค่อยตอดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราได้ฟอสเคป ก็ดีขึ้นละ โอเค มาดิมาดิ ชิป รอกระชากครับกระชากเข้ามา stun ครับอือหือ ใจเย็น รอสักครู่นะฮะ ข้างล่างยับ เกมนี้ต้องอาศัยนะครับความไวนะอย่าปล่อยให้ late late อาจจะยากนะครับ sup เป็นอเลน ต้องรอ ถ้าอเลนออกของถือก็โอเคอยู่ครับให้เขาเปิดอ่ะ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับที่มี skin เทพนะครับก็สามารถทักมาได้นะครับที่แอปฟ้าแอสมินต้นที่พีเจ็ดนะครับของจริงต้องมีคนติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับ คือผมกับโบบารอนอะ ลองเชิงกันหนักมากนะครับ safe เลยนะมันฝั่งเขาก็ safe นะฮะ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้ตายละไม่กลับตายครับอ้าวเช็คแป๊บหนึ่ง เห็นแล้วโดดใส่นะครับ เฮ้ยเจออยู่ครับนี่ไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับอย่าประมาทนะฮะ แนะนำให้วาร์ปพุ่มนะครับ ได้ละหนึ่งตัว อ่าจะล้าเด้อ อย่างหนึ่งหนึ่งอะครับ มาวัดป่าวัดป่า วัดปลาล่า ulti เข้าไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครึ่งหลอดครับเอาไม่กลับด้วยครับ ulti สวนเหรอก็สวยดีครับแบบนี้ฮะเอาเลย เอาเลยครับปึ๊บปึ๊บกระชาก skill หนึ่งเรียบร้อยครับล่วงครับ อย่าซ่าครับอย่าซ่าครับอเลนมาละ เอาดิเอาดิเอาดิ เอามาดิมาดิโดนกระชากแน่กระชากปึ๊บปึ๊บ ปาดหนึ่งทีครับรอ ulti ครับเพื่อนใจเย็น ulti ครับ stun ชึบ เรียบร้อยล่วงครับ อ้าวจะต่อเหรอมาดิ ก็ได้นะก็ได้นะครับก็ได้นะมาดิ ดูดเลือดครับ skill หนึ่งเรียบร้อยครับล่วง อย่าซ่าอย่าซ่าตอนนี้ของเริ่มมาละ กลับบ้านด่วนเลยครับ อ่าแป๊บหนึ่งอันเลนไม่ไม่ตีป้อมอ่ะโอเคผมตีแล้วกันป้อม ได้แล้วตัดเลือด เอาไว้สู้กับโบบารอน รีบด่วนนะครับรีบด่วนเลย ชึบชึบชึบ ตีครับปึ๊บแล้วก็ปล่อย แล้วก็ warp กลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไป gank กันดีกว่านะฮะ warp เลย warp ตรงนี้ไวกว่านะครับ ประมวลแตกไปล่างต่อไม่ก็กลาง เดี๋ยวเราได้ spear นะครับ แล้วก็ตามด้วย Frost Cape แค่นี้ละก็โหด นะครับมาครับเพื่อนว่าไง มีตัวใกล้ตายไหม มีแล้วผมโดดใส่เอ้ยจะตายครับนี่ไงล่วงครับ อืมออกด่วนออกมาด่วนครับออกมาด่วน <laughs> ไม่งั้นโดนงาบ แรงนะครับเวเลส ulti อะ ยิ่งใช้ rune ลด cooldown นะครับใช้งานรัวๆเลย อ้าวมูลาดมูลาดครับ ชึบชึบอือหือดึงไม่ทันนะครับ stun ไม่ทัน stun ทันนี่ชะงักเลยนะ เฮ้ยมันเฮ้ยมันเอาดีอะไรดีอะไรดี โอ้โหแถวนี้แหละเพื่อน เจอแล้วโดดใส่ครับ ไม่ได้ โอ้โหอันเลน อย่างห้าวนะครับอันเลน นั่นไงไปละผมต้องโดดตามแล้วเนี่ย ไม่ได้เลยเพื่อน ulti ครับล่วงเอาดิเพื่อนมาดิมาดิ ชักมาพึบอือฟิกเอาไม่ทัน ลุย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 เพื่อนมามาเดี๋ยวเปิดให้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเพื่อน เดี๋ยวเปิดเอาแวนก่อนเลยสวยเรียบร้อยครับหนึ่งตัวครับต่อไปก็อารัมนะฮะล่วงนะครับอารัมมีตัดเลือดครับเรียบร้อย ใครจะได้ฟอสเคปเลยครับตอนนี้ ulti cooldown ไวมากนะครับเห็นไหม แป๊บก็จะได้ละ ดึงมาครับ สิบกว่าวิเองฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้ฟอสเคปนะ
ซุปเปอร์ครีปถูกส่งออกไปแล้ว
ดึงไม่ถึง จึ๊บชึบ อือหือ โอเคกลับก่อนครับ เลนไปเลยครับทุกคนผมต้องตามแล้วเนี่ย ไปครับกระชากมาแบบนี้เรียบร้อยครับหนึ่งตัวฟิกออกมาด่วน เอาเอาติดคืออีกโอ้โห น่าจะตายละ เรียบร้อยครับโอ้ตอนนี้มี team fight อยู่นะครับเยอะๆแบบนี้เวเรสชอบครับ ulti เข้าไปครับล่วงแน่หนึ่งตัว ต้องมีสองแล้วครับมาเพื่อนไล่เพื่อนสวย สองตัวแล้วเพื่อน รอรอรออีกหนึ่งวิอีกหนึ่งวิไปไหนดึงเข้ามาครับ ชึบ เฮ้ยมาเฮ้ยมาเอาดีมาดีมามาเลยครับวัดเลยครับวัดเลยครับวัดเลยจังหวะนี้จังหวะนี้ ulti สวนครับเรียบร้อยครับล่วงยกตี้ โอ้โหเยอะๆเวเรสชอบนะครับ คือมัน combo ง่ายไงแล้วก็ดูเลือดเยอะนะฮะ เพื่อนจบเพอะจบเพอะ ผมน่าจะ เอ็ม วี พี นะครับเกมนี้ รอครับปึ๊บ เกมนี้ เอ็ม วี พี นะครับเนี่ยเวเรสเซ็กซี่มากเลย skin นี้ ไม่แพงนะครับไม่แพง